สวัสดีครับ ตั้งแต่ที่ทหารพม่ายึดอำนาจก็เกิดการต่อสู้กัน ตอนนี้ สาม ปีกว่าแล้ว วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหน้าก็จะครบ สี่ ปี กลุ่มที่ต่อสู้กับทหารพม่ามาตั้งแต่วันแรกก็คือชนชาติกะเหรี่ยง ซึ่งกะเหรี่ยงมีหลายกลุ่มเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แอดมินจะเล่าเพื่อความเข้าใจ ในสมัยอยุธยา กะเหรี่ยงเป็นพวกกับมอญ คนกะเหรี่ยงได้ไปเป็นขุนนางหงสาวดีก็หลายคน จนพม่ามายึดมอญไป อำนาจก็ไปตกอยู่กับพม่า แอดมินเล่าเพิ่มเติมนะครับ หงสาวดีก็คือมอญ พม่าอยู่ทางตอนเหนือ แต่ว่าตอนหลังมาพม่ามายึดหงสาวดี ในประวัติศาสตร์จึงเรียกรวมหงสาวดีว่าเป็นพม่า แต่ว่าจริงๆแล้วต้องแยกระหว่างมอญกับพม่านะครับ กะเหรี่ยงไม่ถูกกันกับพม่ามาแต่ก่อนแล้ว พม่าก็พยายามปราบเช่นกัน ชนชาติกะเหรี่ยงไม่ใช่พม่า เชื้อสายมาจากทิเบต เดินทางมาเรื่อย ก็มาอยู่บริเวณป่าเขาชายแดนไทย พม่ามองว่ากะเหรี่ยงเป็นคนป่าอยู่แล้ว กะเหรี่ยงก็เข้ากับอยุธยาบ้างมอญบ้าง ตามสภาพการ จนอังกฤษเข้ามาในพม่า ซึ่งมีธุรกิจค้าไม้สักอยู่แล้ว แหล่งไม้สักก็อยู่แถวสารวิน ซึ่งเป็นพื้นที่ของกะเหรี่ยง อังกฤษก็รู้จักกับกะเหรี่ยง และก็เป็นมิตรกัน ต่อมาอังกฤษจะยึดพม่า ก็มาเอากำลังกะเหรี่ยงไปช่วยรบ และอังกฤษก็ยึดพม่าได้ พม่าแค้นกะเหรี่ยงเพิ่มขึ้น อังกฤษให้คนกะเหรี่ยงไปมีตำแหน่งทางการทหารในกองทัพพม่า พม่าก็ยิ่งแค้น ต้องมาฟังคำสั่งคนป่า พวกทหารพม่าไม่พอใจอยู่แล้ว ต่อมาญี่ปุ่นจะยึดพม่า ญี่ปุ่นเข้ามาทางไทย กะเหรี่ยงก็ช่วยอังกฤษรบกับญี่ปุ่น ส่วนญี่ปุ่นก็ไปหนุนทหารพม่า กลุ่มของนายพลองซานมาสู้กับอังกฤษ เพราะว่าต้องการล้มอังกฤษอยู่แล้ว ไม่ได้สนใจอะไรมากนัก จนอังกฤษแพ้ต้องล่าถอย ต่อมาญี่ปุ่นจะยึดพม่า กลุ่มของนายพลองซานที่เคยได้รับการสนับสนุนจากญี่ปุ่นกลับมาสู้กับญี่ปุ่นแล้วครับ ในระหว่างนั้นอังกฤษถอยไปอยู่รัฐชิน เป็นการตั้งหลักที่นั่น จนญี่ปุ่นแพ้สงคราม ไทยซึ่งเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น และก็ไปยึดเชียงตุงไว้ ก็ต้องคืนพื้นที่ อังกฤษเข้ามาดูแลพม่าอีกครั้ง และเอากะเหรี่ยงไปดูแลกองทัพพม่า พวกนายพลองซานก็เจ็บใจเป็นครั้งที่สอง พยายามตั้งกลุ่มต่อต้าน ต่อมาอังกฤษถูกบังคับให้คืนเอกราชให้กับเมืองขึ้น อังกฤษรู้ดีว่าคนพม่าเอาคืนแน่ ก็วางแผนให้กะเหรี่ยงคุมกองทัพ คุมกำลังเป็นผบ.ให้ไทยใหญ่มีอิทธิพลในสภา และก็ไทยใหญ่กลายมาเป็นประธานาธิบดีคนแรกของพม่า ที่อังกฤษทำแบบนั้นเพื่อเป็นการคานอำนาจไว้ เพราะรู้ดีว่าคนพม่าจะรวบรวมอำนาจแน่ ตอนนั้นอังกฤษเร่งทำการแบ่งรัฐให้มีเขตแดนชัดเจน รัฐฉาน รัฐคชิน รัฐชิน รัฐยะไข่ รัฐมอญ ก่อนที่จะคืนเอกราชให้กับพม่า อังกฤษบอกให้กะเหรี่ยงไม่ขีดเส้นแบ่งรัฐ แต่ว่ากะเหรี่ยงไม่ทำ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อยากได้เยอะกว่านั้นหรือไม่ ตรงๆก็คือกะเหรี่ยงต้องการคุมพม่า เพราะว่าตอนนั้นกะเหรี่ยงคุมกำลังทหารอยู่ คิดว่ามีกำลังพอ พออังกฤษคืนเอกราช มีการตั้งสภา มีประธานาธิบดีเป็นคนไทยใหญ่ และไปทำสัญญาปางหลงว่ารัฐต่างๆจะรวมกันสิบปีก่อน หลังจากนั้นจะแยกตัวเป็นประเทศ ถามว่าทำไมไม่แยกเลยตั้งแต่วันแรก ตอนนั้นอังกฤษมาสร้างความเจริญไว้ ส่วนมากอยู่ในเขตพม่า ทั้งโรงพยาบาล มหาวิทยาลัย และถือว่าพม่าเจริญที่สุดในอาเซียน ถ้าแยกไปเลย พวกรัฐต่างๆจะไม่ได้อะไร มีแต่ป่าเขา ชาติพันธุ์ก็อยากมีส่วนในความเจริญที่อังกฤษสร้างไว้ให้ ส่วนกะเหรี่ยงไม่ไปทำสัญญาปางหลงกับเขาด้วย ไม่ขีดเส้นแบ่งรัฐ เพราะว่าเป้าหมายของกะเหรี่ยงสูงกว่านั้น ต้องเข้าใจว่าคนพม่าเป็นคนกลุ่มใหญ่ และต้องการอำนาจคืนอยู่แล้ว จะมายอมชาติพันธุ์มันไม่ใช่ ตอนที่นายพลองซานไปทำสัญญาปางหลง เพราะว่าจำยอมนะครับ เพราะว่าอังกฤษวางหมากไว้ให้กะเหรี่ยงคุมกองทัพ ไทยใหญ่คุมสภา ไม่แน่ใจกำลังของตัวเองเท่าไหร่ยอมยอมไปก่อน ต่อมาเกิดเหตุการณ์จีนก๊กมินตั๋งเข้ามายึดรัฐฉาน กองทัพพม่าโดยนายพลเนวินยึดอำนาจเลยนะครับ แม้ว่ากะเหรี่ยงจะคุมกองทัพอยู่ เพราะว่ากำลังส่วนใหญ่เป็นคนพม่า กะเหรี่ยงมีแต่ตำแหน่ง ทหารพม่าก็ไปยึดรัฐฉานไว้ กะเหรี่ยงรวบรวมกำลัง ถือโอกาสนี้ตอนที่พม่ายุ่งอยู่กับรัฐฉาน กะเหรี่ยงหวังยึดย่างกุ้ง กะเหรี่ยงก็ทำได้ พอพม่าได้ข่าว ก็ถอนกำลังบางส่วนจากรัฐฉาน มาจัดการกับกะเหรี่ยง พม่าบุกหนัก จนกะเหรี่ยงต้องล่าถอยจากย่างกุ้ง ถามว่าเพราะอะไรกะเหรี่ยงยึดย่างกุ้งได้ แต่ว่ารักษาไว้ไม่ได้ เพราะว่าคนในพื้นที่ย่างกุ้งเป็นคนพม่าไม่ยอมนะครับ ยึดได้ปกครองไม่ได้ มันก็ไปต่อไม่ได้ ทหารพม่าไล่ปราบกะเหรี่ยงถอยร่น ปัญหาคือกะเหรี่ยงไม่มีเขตแดน อังกฤษให้ทำแต่ก็ไม่ทำ และพม่าก็ยึดมาเรื่อย กะเหรี่ยงก็ตั้งกองกำลังขึ้นมาสู้ก็คือ knu ในยุคแรกๆรวมกันทั้งหมด พม่ารบหนักปราบหนัก มันมีความแค้นมาจากอดีตอยู่แล้ว ถามว่ากะเหรี่ยงมีคนช่วยไหม อังกฤษก็คงช่วยแต่ก็ไม่เยอะ กะเหรี่ยงถอยมาอยู่ตามแนวชายแดนไทย และก็สร้างฐานใหญ่ก็คือฐานมาเนปอ พม่าเข้าตียากมาก ชัยภูมิดี จุดอ่อนของกะเหรี่ยงคือความเชื่อที่มีทั้งศาสนาคริสต์และก็พุทธ พอไปอยู่ด้วยกันคิดไม่เหมือนกัน โดยเฉพาะการปฏิบัติศาสนกิจ คิดก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร แค่อธิษฐานนมัสการพระเจ้า แต่ว่าพุทธต้องมีศาสนสถาน ก็มีพระองค์หนึ่ง ซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสายลับให้กับพม่า ไปขอหัวหน้า knu ขอสร้างเจดีย์ในฐานมาเนปอ แต่ก็ไม่ได้รับอนุญาต เพราะว่าจะเป็นสิ่งสังเกตให้กับพม่าเห็นได้ง่าย มันไม่ปลอดภัย ก็มีการไม่พอใจกัน และก็มีคดีกะเหรี่ยงคริสต์จัดการกะเหรี่ยงพุทธบนฐาน คนอยู่ด้วยกันมากๆ มีปัญหาอยู่แล้ว คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็รบกัน ระหว่างกะเหรี่ยงพุทธกับกะเหรี่ยงคริสต์ กะเหรี่ยงพุทธแยกตัวมาตั้ง dkba ส่วนกะเหรี่ยงคริสต์ก็เป็น knu ตามเดิม และพม่าก็มาสนับสนุน dkba หรือว่ากะเหรี่ยงพุทธให้พาเข้าไปตีฐานมาเนปอ เพราะว่ากะเหรี่ยงพุทธอยู่มาก่อนรู้ทางเข้าทางออกดี และพม่าสามารถยึดฐานมาเนปอได้ สร้างความเจ็บปวดให้กับกะเหรี่ยง knu เป็นอย่างยิ่ง ที่กะเหรี่ยงต้องมารบกันเอง ตอนนั้นนายพลโบเมียเป็นผู้นำ knu ก็พาพรรคพวกไปตั้งฐานใหม่ ลึกเข้าไปในป่ามากขึ้น ช่วงนี้แหละครับ ที่สหรัฐเข้ามาหนุนกะเหรี่ยง knu ต่อต้านคอมมิวนิสต์ โบเมียมีกำลังมีอาวุธมากขึ้น knu ก็กลายเป็นกันชน ไม่ให้คอมมิวนิสต์เข้ามาประเทศไทยได้ จริงๆทหารพม่าก็สู้กับคอมมิวนิสต์จีนเหมือนกัน หลายคนงงนะครับ ว่าทำไมต้องหนุน knu เป็นกันชน ก็เป็นเพราะว่าสหภาพโซเวียตเข้ามาหนุนทหารพม่าแล้วในตอนนั้น ซึ่งเป็นคอมมิวนิสต์คนละสายกับจีน ก็เกิดการอีรุงตุงนางตามแนวชายแดน กะเหรี่ยงพุทธก็เข้ากับพม่า มีเขตปกครองเก็บภาษีแถวจังหวัดตาก ส่วนกะเหรี่ยงคริสต์ก็ดูแลแถวแม่ฮ่องสอน พม่าก็เข้ามาบ้าง แล้วก็รบกันเป็นประจำนะครับ มันก็กลายเป็นสงครามประจำถิ่น แต่ก่อนสหรัฐหนุน knu ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่าสหรัฐถอนตัวออกไป ตอนที่โซเวียตล่มสลาย knu ก็ต้องปรับตัวเพื่อความอยู่รอด ก็ไปคุยกับพม่า คุยกับกะเหรี่ยงพุทธ อยู่กันแบบผลประโยชน์มาเรื่อย จนทหารพม่ายึดอำนาจองซานซูจี กะเหรี่ยงคริสต์ knu โดยกองพลที่ห้า รบกับพม่าไปยึดฐานพม่า มายึดอุดมการณ์เก่าๆ แต่ว่า knu ไม่เห็นด้วย ก็มีปากเสียงกันบ้าง สุดท้ายมี เค เอ็น ดี โอ ขึ้นมา ก็มาปลุกกะเหรี่ยงสู้ มี พี ดี เอฟ ขึ้นมาด้วย รบกับพม่าวุ่นวายไปหมด มีการยึดเมียวดี แต่ก็ไม่ไปถึงไหน เพราะว่ากะเหรี่ยงบางกลุ่มไม่สู้นะครับ ล่าสุดมีข่าว knu เค เอ็น ดี โอ พี ดี เอฟ ของรัฐกะเหรี่ยง บุกยึดฐานมานุปอคืนจากพม่าได้ ซึ่งเสียให้กับพม่าไปแล้ว สามสิบ กว่าปี มันเป็นข่าวดี เพราะว่าฐานมานุปอเป็นสัญลักษณ์ของกะเหรี่ยง ถามว่ากะเหรี่ยงจะไปถึงไหน ปัญหาคือกะเหรี่ยงไม่ได้ทำเขตแดนชัดเจน จะไปเอาเขตกะเหรี่ยงแดงด้วย เขาก็ไม่ยอมนะครับ ก็แยกไปตั้งเป็นรัฐกะยา ทางตอนใต้กะเหรี่ยงก็มีปัญหากับมอญ จะไปเอาพื้นที่มอญเพื่อทางออกสู่ทะเล กะเหรี่ยงอ้างว่าเมืองพะโคเป็นของกะเหรี่ยงด้วย มันเยอะแยะไปหมด มีปัญหารอบด้าน เพราะว่ากะเหรี่ยงไม่ชัดเจนมาตั้งแต่แรก ตอนนี้กะเหรี่ยงจะตั้งรัฐกอทูเล ปัญหาคือกอทูเลขอบเขตถึงไหน แน่นอนว่าอาจจะมาอ้างถึงเขตไทยด้วย มันไม่จบนะครับ นี่คือเรื่องราวความเป็นมา ว่าทำไมกะเหรี่ยงโดนปราบหนัก และพม่าทำไมมายึดพื้นที่ของกะเหรี่ยงไป เพราะว่ากะเหรี่ยงมีทำเขตแดนชัดเจนมาตั้งแต่ทีแรก ไม่เชื่ออังกฤษ ตอนนี้ถึงแม้ว่ากะเหรี่ยงจะยึดฐานมาเนปอได้ แต่ว่าหนทางยังอีกไกล ตอนนี้ถามว่ากะเหรี่ยงต้องการอะไร มันยังตอบไม่ได้นะครับ แยกเป็นประเทศไหม เป็นเขตปกครองตนเองไหม จุดหมายก็ยังไม่ชัดเจน เป็นสหพันธรัฐไหม ก็ยังไม่รู้ ชัดเจนที่สุดคือ ขอพื้นที่เขตอิทธิพล เก็บภาษีตามแนวชายแดน กับเขตเศรษฐกิจที่จีนมาลงทุน ไม่น่าไปถึงการสถาปนารัฐกอทูเลนะครับ